ราคาขายส่งผักและผลไม้ ณ ตลาดกลางผักและผลไม้ศรีเมือง จังหวัดราชบุรี ราคามีขึ้นมีลงได้ตามคุณภาพของผลผลิตแล้วด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ ราคาประจำวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายการผักทั่วไป กะหล่ำปีเขียว ยี่สิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม กะหล่ำปีม่วง ยี่สิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม กุ้ยช่ายดอก ห้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อน ยี่สิบสอง บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ขึ้นช่าย หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ขแขนงคะน้า สามสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ชะอมถุง สิบสอง บาทต่อ หนึ่ง กรัม บวบเหลี่ยม แปด บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม บวบงู สิบหก บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม บวบหอม สิบสี่ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ผักกวางตุ้งไต้หวัน สิบหก บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ผักกวางตุ้งดอก สิบสอง บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ผักกวางตุ้งธรรมดา แปด บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ผักกระเฉด สิบ บาทต่อ หนึ่ง กรัม ผักกาดขาวลุ่ย ยี่สิบสี่ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ผักกาดหอม สี่สิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม หัวไชเท้า สิบสอง บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ผักขมจีน สิบสอง บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ผักบุ้งไทย หก บาทต่อ หนึ่ง กรัม ผักบุ้งจีน สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ฟักเขียวอ่อน เจ็ด บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม มะเขือเทศผลใหญ่ สามสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม มะเขือเทศราชินี ห้าสิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม มะเขือเทศสีดา หกสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม มะเขือเปราะ แปด บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม มะเขือไข่เต่า สิบหก บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม มะเขือพวง ยี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม มะเขือม่วง สิบหก บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม มะเขือยาว สิบหก บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม มะเขือลิง สิบหก บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม มะเขือเขียวเสวย สิบหก บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม มะเขือบัวลอย สิบหก บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม มะเขือเหลือง ยี่สิบสี่ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม มะระจีน ยี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม มะระขี้นก แปด บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม มะละกอดิบ เจ็ด บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ยอดมะพร้าว สี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ลูกน้ำเต้า แปด บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่ง หนึ่งร้อย บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม หน่อไม้ปี๊บ สามสิบสี่ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม หน่อไม้ไผ่ตรง สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม เห็ดเป๋าฮื้อ ห้าสิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม เห็ดนางฟ้า ห้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม เห็ดนางรม หกสิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม เห็ดฟาง เก้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม เห็ดหอมสด หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม เห็ดหูหนู สี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม เห็ดแพ็ค สิบสอง บาทต่อ หนึ่ง แพ็ค กระเจี๊ยบเขียว สิบสอง บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม คะน้าต้น สิบแปด บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม คะน้ายอด สิบเก้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม คะน้าฮ่องกง ยี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม แตงกวา สิบสอง บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม แตงล้าน เจ็ด บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ถั่วฝักยาว สี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ถั่วพู ยี่สิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ถั่วลันเตาจีน หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ถั่วลันเตาหวานนอก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ถั่วแขก ยี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม กะหล่ำดอกขาว ยี่สิบสาม บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม สายบัว สิบสอง บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ไหลบัว หกสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม รายการผักปรุงรส กระชายหัว สี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม กระชายซอย ห้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ขมิ้นเหลือง ยี่สิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ขมิ้นขาวไม่ปอก สามสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ข่าอ่อน สามสิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ข่าแก่ ยี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ขิงอ่อน สามสิบสอง บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ขิงแก่ ห้าสิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ขิงซอย สี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ตะไคร้ แปด บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ต้นหอม สี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ผักชีไทย หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ผักชีฝรั่ง สามสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ผักชีลาว สามสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม มะนาวเบอร์ใหญ่ สองบาทสี่สิบ สตางค์ต่อ หนึ่ง ลูก มะนาวเบอร์กลาง หนึ่งบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์เล็ก หนึ่งบาทสิบ สตางค์ต่อลูก ลูกมะกรูด ห้าสิบ สตางค์ต่อลูก ใบกระเพรา ยี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ใบมะกรูด ยี่สิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ใบแมงลัก ยี่สิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ใบสะระแหน่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ใบโหระพา ยี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ใบกระเจี๊ยบ แปด บาทต่อ หนึ่ง กรัม กุ้ยช่าย ยี่สิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม พริกไทยอ่อน หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียว ยี่สิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม พริกจินดาเขียว สี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม พริกจินดาแดง สี่สิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม พริกกะเหรี่ยง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม พริกขี้หนูสวนใหญ่ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม พริกขี้หนูสวนเล็ก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม พริกขี้หนูคลองท่อ สี่สิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม พริกขี้หนูยอดสน สี่สิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม พริกยำเขียว สี่สิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม พริกยำแดง ห้าสิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม พริกมัน ยี่สิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม พริกหยวก สี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม พริกเหลือง เก้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม กระเทียมไม่ตัดหมวด หกสิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดหมวด แปดสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม มะขามเปียกแกะเมล็ด เจ็ดสิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ดอกแค ยี่สิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ดอกขี้เหล็ก ยี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ดอกสลิด ห้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ดอกโสนหกสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ดอกหอม ห้าสิบเจ็ด บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ใบบัวบก สาม บาทต่อ หนึ่ง กรัม ใบเตย สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ใบย่านาง ยี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ใบพลู เก้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ใบชะพลู ยี่สิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ผักบุ้งนา สาม บาทต่อ หนึ่ง กรัม ยอดมะขามอ่อน หกสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ยอดตำลึง ห้า บาทต่อ หนึ่ง กรัม ผักหวานบ้าน ห้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ผักหวานป่า หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม หัวปลี ห้า บาทต่อหัว สตอร้อยละ สามร้อยแปดสิบ บาท มะขามป้อม ห้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม มะขามฝักอ่อน ยี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม เห็ดภูฐานดอกใหญ่ ห้าสิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม มะรุม สิบสอง บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม รายการผักเมืองหนาว กรีนคอส หกสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม กะหล่ำปีเขียวจีน ยี่สิบหก บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม กะหล่ำดอกนอก สี่สิบสอง บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ขึ้นช่ายฝรั่ง หกสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม แครอทนอก สี่สิบสอง บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ชูการ์สแน็ค หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ซูกินี่ หกสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม เซเลอรี่ หกสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่น หกสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม แตงกวาญี่ปุ่น ห้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม บรอกโคลีจีน ห้าสิบสี่ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม บีทรูท สามสิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม เบบี้แครอท หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ผักกาดแก้ว หกสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ฟักทองญี่ปุ่น สี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม พริกหวานสีเขียว เก้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม พริกหวานสีแดง เก้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม พริกหวานสีเหลือง เก้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม เห็ดหอมสด หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม พาสเล่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม มะนาวเหลืองเลมอน เจ็ดสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม มันฝรั่ง ยี่สิบสอง บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม เห็ดเข็มทอง เจ็ดสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ยอดฟักแม้ว สามสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ลูกฟักแม้ว สิบสอง บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม กรีนโอ๊ก หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม เรดโอ๊ก หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม เรดดิช แปดสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม สลัดแก้ว หกสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม สลัดคอส หกสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม เรดิซิโอ เก้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม หอมใหญ่ ยี่สิบสอง บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ผลไม้ฤดูกาล กล้วยไข่ดิบ สามสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม กล้วยไข่สุก สามสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม กล้วยน้ำว้า สามสิบห้า บาทต่อ หนึ่ง หวี กล้วยหอม สามสิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ขนุนมาเล สามสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม เงาะโรงเรียนใส่ลัง ยี่สิบหก บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ชมพู่ทับทิมจันทร์ หกสิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ทุเรียนหมอนทอง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ฝรั่งกิมจู ยี่สิบเจ็ด บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม มะขามหวานสีทอง ห้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม มังคุด ยี่สิบสอง บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์ สามสิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม มะม่วงโชคอนันต์ สามสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม พุทราสามรส ยี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ลองกอง สามสิบแปด บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ลำไยอีดอ สามสิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ส้มโอขาวใหญ่ สามสิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ส้มโอทองดี ยี่สิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม สละ สี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม สละสุมาลี ห้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม สับปะรดปัตตาเวีย ยี่สิบห้า บาทต่อ หนึ่ง ลูก สับปะรดสวนผึ้ง ยี่สิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม แก้วมังกรขาว สี่สิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม แคนตาลูป สามสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ทิมเนื้อแดงจีน หกร้อย บาทต่อ หนึ่ง กล่อง พุทราจีนสด เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อกล่อง ส้มแมนดาริน สองพันหกร้อย บาทต่อกล่อง เชอร์รี่ สี่พันแปดร้อย บาทต่อกล่อง สาลี่น้ำผึ้ง สามร้อยหกสิบ บาทต่อกล่อง สาลี่หอม สามร้อยห้าสิบ บาทต่อกล่อง สาลี่หิมะ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อกล่อง แอปเปิลจีนลังเล็ก สองร้อยแปดสิบ บาทต่อกล่อง แอปเปิลกาล่านิวซีแลนด์ เก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อกล่อง องุ่นแดงมีเมล็ดจีน สามร้อยห้าสิบ บาทต่อกล่อง
รายการพืชไร่ แตงโมกินรี สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม แตงโมตอร์ปิโด สิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม แตงโมซอนญ่า สิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม มะพร้าวน้ำหอม สิบหก บาทต่อลูก มะพร้าวเผา สิบสี่ บาทต่อลูก ข้าวโพดหวานปอกเปลือก สิบสอง บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ข้าวโพดหวานไม่ปอกเปลือก สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ข้าวโพดข้าวเหนียว สิบสอง บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม แตงไทย สิบสอง บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ถั่วลิสง สี่สิบสอง บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม มันแก้ว สิบสอง บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม เผือกหอม ยี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม มันไข่ ยี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม มันต่อเผือก สิบแปด บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม แห้ว สิบห้า สิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ฟักทองลูกเล็ก สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ฟักทองลูกใหญ่ สิบแปด บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ส้มเขียวหวานเบอร์ศูนย์ สามสิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ส้มเขียวหวานเบอร์หนึ่ง ยี่สิบแปด บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ส้มเขียวหวานเบอร์สอง ยี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ส้มโชกุนเบอร์เจ็ด หกสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ส้มโชกุนเบอร์หก หกสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ส้มโชกุนเบอร์ห้า ห้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ส้มสายน้ำผึ้งเบอร์ห้า ห้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ส้มสายน้ำผึ้งเบอร์หก หกสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม สอบถามราคาสินค้าเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายพัฒนาการตลาดเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สาม สาม แปด สอง ห้า ศูนย์ ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา
อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ